Hello motherfucker สวัสดีครับกลับมาพบกับผมกับกายแคสเกมได้อยู่เกม GTA V วันนี้เรา มาเพื่อสำรวจบ้านเมืองนะครับผมเราเป็นใครวะ ไหนขอมองหน้าสิ เราเป็นใครไม่รู้นะเราจะมาเป็นคนที่มาดูปกป้องเมืองนะฮะไอ้เหี้ยพูดซะดีเลยไม่เอาอะไม่ปกป้องเมืองดีกว่า วันนี้ตูมมาเพื่อเกรียนเมืองนะฮะ เฮ้ย พอหนุ่ม รถได้สวยจังเบย
No.
เอาไอ้เหี้ยขับหนีเอาขับหนี เฮ้ยรถสวยมานี่ เฮ้ยมึงหนีไปไหน หนีไปไหนมึง ไอ้ต้องการรถนั้น หยุดเร็วนี้เลยนะ motherfucker หยุดหยุดตัดหน้าตัดหน้า หน้าตัดหน้า
No.
มา ลงมาเคลียร์กับกูหน่อยมา เฮ้ยไอ้เหี้ยยังขับรถหนี โอ้กูไม่เอาก็ได้คุย ยิงขู่แม่งเลย เจ็ดแม่ ไม่หงไม่ให้กูไม่ได้เหี้ยโอ้สวย วันนี้เราจะตามล่าหารถสวยดีกว่า ไปเราเจอรถสวยเราต้องจัด เราเจอรถสวยเราต้องจัดนะฮะ อ้าว ไอ้เหี้ย ลบ กูต้องการรถคันนั้น I want this car I want the fuck this car Stop
No.
Stop it Stop it Fuck หยุดหยุดเดี๋ยวนี้เลย เดี๋ยวนี้กูไม่ไหนอีดวก อุ้ยเฮีย เฮ้ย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 อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป โอ้ยไม่เอาก็ได้เฮีย เดี๋ยวเราหาคันอื่นดีกว่า ไหนเรามาดูซิแถวนี้มีรถคันไหนให้เรายืมใช้ได้มั่ง คันนี้นะเราลอง mark ไว้ก่อน อยู่ๆกูก็อยากต่อย ไม่มีอะไรหรอก นุ้ยแมว คนมักจะชอบบอกผมว่าผมเป็นคนชอบเด้าแมว เดี๋ยวมาเหมียว โอ้โหเฮียกูหนูขอโทษ อยากตัดออกกันเนี่ยไม่เอาอ่ะมันฮาดิ ไหนดูซิ <gasps> นี่มันเดี๋ยวบอกมีแล้วคนอื่นอีก โอเคเราเอาคันนั้นดูเลยดีกว่า เหมือนดีเหมือนดี ขอยืมหน่อยนะครับ กำแพงแตกไส้เหี้ย ไป จืด อาหา เป็นรถพยาบาล เกิดอะไรขึ้น รถพยาบาลมีอะไร เฮ้ย ใครโทรมาวะ กูยิงกูไม่รับ เกิดอะไรขึ้นครับ เขาเกิดอะไรขึ้นครับ คือคุณทำอะไรกันเอ่ย มันเขียนอะไรเนี่ย ทำไม คุณหมอไม่มีดินสอฮะเดี๋ยวดูดิ อ้าว สับไปประกุมเป้าซะแล้ว เดี๋ยวกระทืบดู เอาชิบหายละ ชิบหายแล้วอ้ายตำรวจ อะไร อะไรอะไร กูมีปืน ไปเฮียไม่อยู่แล้ว ตำรวจไล่ตีนกูแล้วโอ้ยตำรวจมาแล้ว Get off me man ไม่เอาเราจะไม่เอาเสียง วิทยุ ไอ้เฮียลิขสิทธิ์เต็มเลยตำรวจก็ไล่มาทำเฮียเลยอ๋อ โดนตำรวจไล่ fuck ในเวลานี้ skill การขับรถกูเทพพออ๋อเป็นไงพ้นละเดี๋ยวยัง2 ดาว ทำอะไรให้แม่ง2 ดาววะอยากรู้ You can catch me มึงจับกูไม่ได้หรอกกูมันเทพเกินเว้ย00เป็ดด้วยอะไรสัตว์โอ้โหข้างหน้ามันดักอยู่เดี๋ยว เราเลี้ยวเข้าทางนี้โอ้เฮียขับรถดูทางมึงดิ ว่าแต่เขาให้เราชนเอง ไปพ้นแล้วโอ้โห ตำรวจเยอะแยะเลย ตำรวจเยอะแยะเลยอ่ะ พ้นดิ ดาวมันยังอยู่อ่ะ โอเคเรียบร้อยแล้วฮะเรา หนีจากตำรวจเรียบร้อยแล้วแล้วเราก็อุ้ยเฮียเดี๋ยวชน ไม่เอาอ่ะขี้เกียจมีปัญหากับตำรวจ เฮ้ยใครยิง ใครยิงโต Show your fuck yourself motherfucker เดี๋ยวเข้าไปหาเขา อะไร มึงจะให้ใครกูก็มี จะเอาก็ลงมา เอา ไอ้เหี้ย ทำอะไรอีดวก
Nope.
ออกมาไอ้เหี้ยกูบอกให้มึงออกมาขึ้นมาสู้ ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา มันไม่ใจเลย โทรหาตำรวจทำเหี้ยอะไรอ้าวโทร ลงไปนอนซะจบไปแล้วเฮีย แม่งเอ้ย ขวางนิดขวางหน่อยเป็นโชว์นิ้วกลางไอ้ห่านี่ เฮ้ยตังมันตกอ่ะเก็บตังก่อน เฮ้ยตังนายตกอะ ไปละ อุ้ย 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 อุ้ยอุ้ยอะไรมึง ไอ้เชตำรวจเยอะเกิน โอ้ โอ้ โอ้
Run.
โอ้ ตำรวจอีกแล้วไม่ไอ้เหี้ยตำรวจอีกแล้วไอ้เหี้ย หัวควาย มึงจับกูไม่ได้หรอกตำรวจเอ้ย รถกูมันเร็วแรงไม่ใช่ฟาส8แต่กูก็แรงได้เย้เค รถนี้ไม่สะใจเลย งั้นเปลี่ยนเลย คันไหนคันไหนคันไหน คันนี้ละกันแพงดี แพงเรียบร้อยเสร็จกู เฮ้ยไปสิ เราขับรถนี้ เพื่อความสนุกสุขของปวงประชา อุ้ยเฉาช่วย สนไหมน้อง สนไหมน้อง
Okay.
What the fuck What the fuck ไม่เราจะไม่ให้มันเกิดเรื่องแบบนี้เด็ดขาด นี่กูทำเฮียอะไรลงไปเนี่ย What the fuck What the fuck
Oh, that was amazing.
พอเถอะลูกเอ้ย
Sweetie, you want some more?
พอเถอะนะ เทเวอร์ เทเวอร์
Nope.
พอ พอ ทำเฮียอะไรของมึงเนี่ยเฮีย fuck นี่กูทำเฮียลงไปเนี่ย แม่งเอ้ยสักทีดิสักที
Hello?
จิ้ว เอาตังกูคืนมาอีดวก เอ้ยเฮียก็เร็วเลย โอเคไปเราไปดีกว่าไอ้เฮียไม่อยู่ละไอ้เฮียไม่อยู่ละไป โก เนี่ยเฮียที่กูทำเฮี้ยงไปเนี่ย ไม่รู้อะมีเซ็นเซอร์แน่นอน <laughs> เอาเดี๋ยวเอาโลโก้คนอื่นมาเซ็นเซอร์ดีกว่า อุ้ย นั่นมันร้าน สะดวกจ่าย อย่างนี้มันต้องไปหาตังค์หน่อยฮะเราเป็น พลเมืองเราต้องหาตังค์ฮะถ้าเราไม่มีตังค์เราจะทำอะไรไม่ได้นะฮะ ไม่ทราบว่ามีตังค์ไหมฮะ มีตังค์ไหมฮะคือมีตังค์ให้ผมยืมไหมผมขอยืมตังค์หน่อยนะแต่ผมยืมลูกเข้ามานี่ผมยังไม่ได้จ่ายตังค่ายืมเลย เร็วๆสิลูก
Okay.
เอาตังค์มาให้ผมยืมแล้วเข้า นั่นแหละครับนั่นแหละที่ผมต้องการ ฉันขอยืมตังค์นายหน่อย โอเคเอาละไหนตังค์ของผม โอเคงั้นก็หายไปซะ มาอยู่ไรเฮีย ไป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  เดี๋ยวจอดรถแถวๆนี้ก่อนฮะเพราะว่าตำรวจมัน ไม่มาที่เกิดเหตุอ่ะคือมันอาจจะมาที่เกิดเหตุไงเราขออยู่ห่างๆอย่างห่วงๆจะดีกว่า แต่ว่าถ้าโดนจับได้นี่รันอย่างเดียว <laughs> ไหนดูซิไหนดูซิ ไหนดูซิ รอให้ตำรวจมันหายไปกันฮะ เป็นไงล่ะ ไอ้เหี้ยอ้าวชิบหายละ จะยิงหนู โอ้โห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 ยิงไล่แล้วยิงไล่แล้ว หนีดิเราคุยอะไรล่ะ ไม่อย่ายิงหนูหนูไม่ผิดหนูแค่มายืมตังค์เขาเอง ไอ้ก็พูดได้นะยืมตังค์เขาเนี่ย ไม่ ไม่อย่าจับกู ไม่ โอ้ โอ้ ตามมาไหมน่ะ ไม่ได้ตามมาใช่ไหม โอเค โอ้ยเฮียจี้หลังกูเลย ฟักฟักฟักขวางทางว่ะ หลบ ทางรถเดิน ทางรถเดินทางรถเดินหลบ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  โทรทำเฮียตำรวจก็ตามหลังกูอยู่เนี่ย เช็ดแม่มึงนี่ ว้าวว้าวว้าว บอกแล้วตำรวจแม่งทำอะไรผมไม่ได้หรอกผมแม่งเท่เกินเอ้ยผมแม่งเท่เกิน เกรียนเทพอัตโนมัติหรือเปล่า ทางไหนก็ไม่มีทางน่าจะรอด งั้นอ้อมหลังเลย โอ้ ไอ้เฮียรถยืมเข้ามา โอเค วิชาสับเปลี่ยนรถ โอเคฮะเราจะใช้วิชาการสับเปลี่ยนรถขั้นเทพ เอ้ยรถนายแม่งขอยืมหน่อยนะ รถใครยืมก่อน เอาล่ะเราโดนดักหน้าดักหลังเราก็ไปข้างตรงนี้แม่งเลย วี คุย What the fuck เฮียแล้วระเบิดเลย เอ้ยเดี๋ยวตำรวจไม่พ้นหรอวะเนี่ยเอ้ยพ้นดิพ้น รถแม่งชี้ลงดินกระตุ้มคุ้ม เพราะมึงคนเดียวอยู่ดีก็ลงมานอน ยังไม่นอน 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 ยังไม่นอนเหรอ นอนยังโอเคนอนละ ขอยืมตังค์หน่อยนะ ไอ้เหี้ยปล้นเขามา200 เหรียญนะโดนจ่ายค่าปรับ 5,000 เหรียญไอ้สัส
I got a bad feeling about this.
เฮ้ย รถสวยอ่ะขอยืมหน่อยดิ เออขอยืมหน่อยขอยืมหน่อยเออดีมากดีมากเอาลงมานะ เออ ไปแล้วไอ้เหี้ยโหมีในโตด้วย แจมแจม ขวางทางเหรอ เดี๋ยวผมจะสอนการขับรถที่ดีนะฮะเจอไฟแดงแหกทุกโค้งนะฮะ รถใครขวางก็ชนแม่งเลย ขวางเหรอรถพวกมึงขวางเหรอ มารยาทต่อมานะฮะถ้าเราชนใครเสร็จจ้า นี่ มารยาทต่อไปนะฮะ ดักหน้ามันนะฮะโชว์นิ้วกลางครับผมมันไม่ใช่นิ้วกลางมันปืน
I've trodden shits with more brains.
โอเค โอเคนะฮะขั้นต่อไปนะฮะไปดักหน้าคนอื่นนะฮะกดตัววีนะผมให้ไปกลายเป็นหน้าของเรานะฮะแล้วเราก็โชว์นิ้วกลางใส่ฮะ
Lose a very big bet.
โชว์นิ้วกลางใส่ฮะ
Listen, even your parents can't stand you.
ถ้ามันไม่ลงมานะให้เราเดินเข้าไปหนาในรถเขานะฮะกดตัววีไปเห็นตัวเราฮะ เล่ามันมาคุยครับผม มาคุยหน่อยเพื่อนเอามาคุยหน่อยเร็ว เอาไม่ได้ขับรถมัน เนี่ยเดินเข้าไปฮะแล้วก็ชกหน้ามันชกกลับใช่ไหมฮะ มันชกกลับใช่ไหมฮะ จะถือปืนสิ เล็งมันนะแล้วมันจะหนีไปนะนี่คือมารยาทการขับรถคร่าวๆนะฮะเดี๋ยวจะมีการสอนในคราวหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย